เอาละก็สวัสดีทุกคนเนี่ยนะวันนี้เราจะมารีวิว บ้าน ซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่มากเลย น่าจะไม่สวยแต่ยังไม่ได้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เด้อ ยังไม่ได้ตกแต่งเพราะว่า เดี๋ยวเวลาตอนตอนทำละครสั้นเดี๋ยวจะค่อยตกแต่งนะนะ นี่ กำลังไปกำลังไป ตอนนี้ก็เหลือไปประมาณ ไม่กี่เมตรและก็ใกล้จะถึงบ้านที่เราสร้างเสร็จไปสดๆร้อนๆ เป็นบ้านแบบนี้เลยนี่ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะ โอเค แป๊บหนึ่ง นี่ทุกคน บ้านเราก็จะได้แบบนี้เลยนะ นี่ด้านมันก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูชั้นบน ชั้นบนคือ ไม่รู้จะพูดยังไง แพมแพมนี่คือชั้นบนสุดของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับ เอิ่มขนาด ประตู เอิ่มตรงนี้ก่อน นะ นี่แล้วก็ เราก็จะเอาเฮ้ยอะไรเนี่ย เนี่ยนี่ วอนี้มาจากไหน แป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของตัวบ้าน นี่นะนี่ก็จะเป็นจุดชมวิวบ้านเลยอันนี้ไม่เหมือนใครนะนี่จะมีที่จุดชมมันน่าจะกว้างออกนิดนึงแต่ว่าแคบมากเลย เออมันแคบอะ สามารถดูตรงไหนก็ได้ตามใจเหมือนเราอยากดูตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ คือดูได้เลยนะ เออใช่ เดี๋ยวเราต้องแบบ โอ้โหย อ้าวเฮ้ย ไม่เป็นไร โอเค เราก็ได้แล้วนะ นี่เลย เดี๋ยวขอเอาตัวเองออกมาก่อน มันหาย เดี๋ยวเราเซฟไว้ที่สี่สิบหกไหม เราจะไม่เหมือนใครเลย เราจะไปจุดชมวิวด้วยคือหรูหราหมาเห่า <laughs> หรูหราหมาเห่าอะไรเล่า โอเค จุดชมวิวของเราก็เป็นแบบนี้นะ คือมันแบบเป็นบ้านที่ไม่เหมือนใครเลย เดี๋ยวเราไปค่อยตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วกัน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแหละ บ๊ายบาย